ที่หมู่บ้านหนองเงียบ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของป้าแย้ม หญิงวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบเหงา กานต์ซึ่งเป็นหลานสาวถูกแม่ส่งมาอยู่กับป้าแย้มชั่วคราว เพราะแม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด กานต์รู้สึกแปลกๆตั้งแต่วันแรกที่เหยียบเข้าบ้าน เธอรู้สึกได้ถึงกลิ่นเหม็นอับ ที่โชยออกมาจากใต้บันได แต่เมื่อถามป้าแย้ม ป้าแย้มเพียงตอบสั้นๆว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยหนู กานต์นอนอยู่ในห้องของตัวเอง บ้านเงียบสนิทมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง แกรก แกรก เสียงเหมือนมีอะไรขูดกับไม้ดังขึ้นจากใต้บันได กานต์คิดว่าอาจเป็นหนูจึงไม่ใส่ใจ แต่พอหลับไปได้ไม่นาน เธอสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เธอแน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากใต้บันได วันนี้ก็เป็นคืนที่สอง กานต์ตัดสินใจลงไปดู เธอฉายไฟไปที่ใต้บันได เห็นเพียงฝุ่นหนา แต่แล้วสายตาเธอก็สะดุดกับรอยเล็บ ที่ขูดกับไม้ เหมือนมีใครพยายามตะกุยออกมา เธอสะดุ้งโหยงเมื่อเห็น เส้นผมสีดำยุ่งเหยิง โผล่ออกมาจากช่องเล็กๆใต้บันได เธอกรีดร้องวิ่งกลับห้องไป ป้าแย้มเคาะประตูเสียงดัง ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อกานต์เล่า ป้าแย้มกลับทำหน้าเหมือนหวาดกลัว มากกว่าตกใจ และพูดว่า อย่าไปยุ่งกับมัน วันนี้ก็เป็นคืนที่สาม กานต์ไม่ไหวแล้ว เธอแอบค้นของเก่าในห้องเก็บของ และพบกล่องไม้เก่าๆ ในกล่องนั้นมีจดหมายเก่าฉบับหนึ่ง เขียนด้วยลายมือสั่นๆ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่ได้อยากให้เธอตาย ฉันกลัว ใต้บันได เธอรู้ทันทีว่าป้าแย้มต้องรู้อะไรบางอย่าง กานต์เผชิญหน้ากับป้าแย้ม และบังคับให้ป้าบอกความจริง และแล้วป้าแย้มก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสามสิบปีก่อน ป้าแย้มเคยมีน้องสาวชื่อแก้ว แก้วเป็นเด็กสาวขี้อาย ที่รักป้าแย้มมาก แต่คืนหนึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนักเรื่องความรัก แก้วไปแอบชอบผู้ชายคนเดียวกับป้าแย้ม ความโกรธทำให้ป้าแย้มผลักแก้วตกบันได และเธอเสียชีวิตตรงนั้น ป้าแย้มกลัวความผิดจึงฝังร่างของแก้วไว้ใต้บันได หลังจากการรู้ความจริง คืนนั้นเธอได้ยินเสียง ตุบ ตุบ จุบ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินลงจากบันได ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอมองออกไปที่ใต้บันได เห็นบางอย่างค่อยๆโผล่ออกมาจากเงามืด ร่างของแก้วซูบผอม ผิวซีดเผือด ในตาสีดำสนิท สองมือขุดไม้จนเลือดอาบ พี่แย้ม ทำไมต้องฆ่าแก้ว ป้าแย้มร้องไห้สะอื้น เธอทรุดลงและพูดว่า พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ แต่แก้วเพียงยิ้มแสยะ ก่อนจะพุ่งเข้าใส่ป้าแย้ม กานต์ได้ยินเสียงป้าแย้มกรีดร้อง และหมดสติไป เช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบ ป้าแย้มนอนแข็งทื่อใต้บันได ดวงตาเบิกโพลง ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กานต์รู้ดี เธอออกจากบ้านนั้นไปพร้อมเสียงสุดท้ายที่เธอได้ยินเมื่อคืน แก้วจะไม่ไปไหน จนกว่าพี่แย้มจะได้รับกรรม บ้านหลังนั้นยังคงอยู่ แต่ทุกคืน คนที่ผ่านไปมาจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใต้บันได
ไม่ผิดที่หัวใจดื้อรั้น รู้ว่าจะเปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยน ยังฝันถึงวันที่ไม่จริง ยังจะรักแม้เรื่องไม่เป็นจริง ที่จะหลงในเส้นทาง เธอคือสิ่งที่คอยเติมเต็มเสมือนเพลงที่ไร้คำบรรยาย ฉันเลยยอมให้มันรุนแรง ไม่ต้องการให้ใครบอกผิด ไม่ต้องการแค่หนึ่งคำอธิบายจะรักเธอให้เกินความเสียใจ ไม่รับรองว่าฉันจะไหว คนเดียวที่ฉันไม่อยากเสีย แม้รู้ว่ามันท้าทายหัวใจ กว่าจะรู้ตัวก็สายจนได้ แต่เธอคือทุกความหมายในตัวตน ในสายตาโลกเราอาจไม่คู่ควร แต่หัวใจฉันเอ่ยมันไม่ไม่เคยหวาดกลัว ไม่ขอเป็นเส้นทางสวยงามที่ใครเขาวาง เพราะรักของฉันมันเกินความเข้าใจ ไม่ต้องการให้ใครบอกผิด ไม่ต้องการแค่หนึ่งคำอธิบายจะรักเธอให้เกินคว เสียใจ ไม่รับรองว่าฉันจะไหว คนเดียวที่ฉันไม่อยากเสีย แม้รู้ว่ามันท้าทายหัวใจ กว่าจะรู้ตัวก็สายจนได้แต่เธอแค่ทุกความหมายในตัวตนในสายตาโลกเราอาจไม่คู่ควรแต่หัวใจฉันเอ่ยมันไม่เคยหวาดกลัวไม่ขอพึ่งเส้นทางสวยงามที่ใครเขาวางเพราะรักของฉันมันเกินความเข้าใจ ไม่ต้องการให้ใครบอกผิด ไม่ต้องการแค่หนึ่งคำอธิบายจะรักเธอให้เกินความเสียใจ ไม่รับรู้ว่าฉันจะไหว